สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 729 สวัสดีค่ะ สอบถามเรื่องการเปลี่ยนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 บริษัทเลิกจ้างจึงลงทะเบียนว่างงานไว้ปัจจุบันรายงานตัว 3 เดือน และได้รับเงินชดเชยทุกเดือน ต้องการเปลี่ยนเป็นมาตรา 39 จะยังได้รับเงินชดเชยว่างงานจนครบ 6 เดือนไหมคะ การเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่มีผลทำให้ถูกหยุดจ่ายเงินกรณีว่างงานนะครับ และที่สำคัญครับ มันยังเป็นการยืนยันด้วยซ้ำว่า คุณยังไม่ได้งานทำ เพราะถ้าคุณได้งานเมื่อไหร่ สถานะจะกลายเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ได้งานทำก็แสดงว่าไม่ว่างงาน ก็จะถูกหยุดจ่ายเงินกรณีว่างงานนะครับ แต่ถ้ายังเป็นมาตรา 39 อยู่ ก็แสดงว่ายังไม่ได้งานนะครับ ดังนั้นยังไม่ได้งานก็ยังว่างงาน ว่างงานถ้ายังรับเงินกรณีว่างงานอยู่ ก็ได้รับไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงเกณฑ์ที่กำหนดว่าไม่มีเงินว่างงานให้คุณแล้ว ถ้าตามกฎหมายเนี่ยเขาใช้ว่า 180 วันนะครับ ก็คือคำนวณออกมาแล้วในปีนี้ คุณได้รับไป 180 วันแล้ว แต่คุณยังหางานไม่ได้ เขาก็จะหยุดจ่ายคุณนะครับ หรือถ้าคุณรับไปไม่ถึง 180 วัน แต่คุณได้งานก่อนสถานะจะกลายเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นั่นแหละ คุณจะได้ไม่ครบ 180 วัน เนื่องจากกลับไปทำงาน แต่การที่ว่างงานและเป็นมาตรา 39 ไม่มีผลต่อเงินกรณีว่างงานครับ มาตรา 39 เขาออกแบบมาสำหรับคนว่างงานอยู่แล้ว คนว่างงานที่อยากใช้สิทธิประโยชน์ต่อไป เปรียบเสมือนตอนที่ยังทำงานอยู่ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เหมือนเดิม แต่มันอาจจะกินระยะเวลายาวนานกว่าจะได้กลับไป แล้วสิทธิประโยชน์มันก็จะใช้ไม่ได้ในหลายๆกรณีในช่วงนี้ ก็ตรงนี้แหละครับ เขาเข้ามาเป็นตัวเลือกเพื่อช่วยคนว่างงาน ดังนั้นไม่มีผลกระทบต่อเงินกรณีว่างงานอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ